เจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะ
นางร้อย
นางลอย
แม่น
อ๋ออายุจักปีอะเจ้า
3
13
13 ปี
13เนาะ
แม่น
บัดลูกผัวเจ้าเด้ซะ
ผัว 15
ฮะ
15
ผัว15
แม่น
แม่นบ่จำผิดบ่จัก
แม่น บ่ได้ผิด
เจ้าน่ะ13
13
ผัวน่ะ15
โดย
เอ้าบ่ได้แม่นคือเขาเจ้าเว้าว่า50บ่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ เมีย13ผัว15 ว่าซั่นเนาะเพราะว่าเห็น
ไปถามทางน้องเพิ่น เพิ่นว่า
เพิ่นอายุ13ปี
เออ
ได้ผัวเจ้าอายุเท่าใดวะเลาว่า15ปีแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> แม่นอยู่บ่อ้าย
อายุ22ปี
เมียนี่ใด
โดย
ตอนนี้ใด
โดย
ปัจจุบันนี่คือ
โดย
22ปี
โดย
บัดทางอ้ายเด้
50
50แล้ว
โดย
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็น เวลาประมาณ เที่ยงๆพี่น้องเอ้ย เนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเดินทางมาไกล เนาะ พี่ใดพี่น้องเอ้ยมา เมืองอื่นมื้อนี้เนาะเพื่อมา เมืองชนเนาะเขตเมืองชนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเมืองมื้อนี้เนาะ <laughs> สำบายดีเด้อพี่น้องเนาะ สบายดีเบิดสุผู้สู่คนพบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะช่วง เวลาตอนเที่ยงๆตอนครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะฝนก็ตกกำลัง เซาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อเช้านี่ก็ตกแรงๆนะพี่น้องกำลังพากันออกมา ช่วงประมาณ10โมงปลายเนาะ ถือว่าเดินทางขึ้นมาไกลอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะคนละเมืองเลยแหละพี่น้องเอ้ย จากเคยอยู่ เมืองอุทุมพรเนาะมาทาง เขตเมืองชนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพี่เนาะมื้อนี้เดินทางขึ้นมาทาง จักแม่นบ้านหยังบุนี่เนาะบ่แซนก็ยังบ่ทันได้รู้ถือว่ามาเป็นเทื่อแรกครั้งแรกก็ว่าได้เนาะ มาหาเขตถือว่ามาหาครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่น อายุ50ปีเนาะได้เมีย อายุ12ปีพี่น้องเอ้ยเป็นเทื่อแรกครั้งแรกเข้ามาหาเนาะถือว่า หลายคู่หลายคนก็คือสิรู้อยู่เนาะถ้าว่า FC ท่านใดที่ว่าติดตามอยู่ตอนนี้เนาะเป็น เคสของทาง บ่าวลาวพาเพลิน กำลังได้รับ การช่วยเหลือในตอนนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเดี๋ยวเข้าไปถามไถ่เพิ่นเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใดเนาะก็หลายคู่หลายคนเข้ามาในมื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเป็นเทื่อแรกที่เราสิไปถามเบิ่งเรื่องราวของเพิ่นก่อนว่าเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าบ่เคยมาจักเทื่อ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปถามไถ่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเรา เข้าไปทักทายสบายดีทางเพิ่นก่อนเนาะ พาโตเฮือนเพิ่นก็จนเซแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดหยังอันนี้เนาะคือคนหลายแท้มื้อนี้ โต
เพิ่นเว้าอยู่บ่ว่าประมาณเท่าใดประมาณ
อืม
ไอ้ถ้าว่าเบิดนี่ ประมาณ100,000 บาท
โอ้ยสบายดีเด้อทางบ่าวละ
บ่าวแสนก็มาอีก
ว้า
เอาสบายดี
โดย มาเป็นเทื่อแรกโดยสบายดี
บา
โอ้หนักเด้อ
บ่าวแสนก็มา
หนักเด้อ
<laughs> ตัว
คือว่าเติมหนึง
มาเป็นเทื่อแรกมื้อนี้เนาะ
คือได้ยินว่า ทางบ่าวแสนนี่สิมาซื้อดินให้เพิ่นบ่
เออ
เออ
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออดีดีดี
ว่าแม่น
เออเนาะ
เออดี
งงคือกันแล้วก่อนก็ ต้องไปนำเพิ่นก่อนแล้วเนาะ
มาได้100,000ได้นี่
เออ
100,000 แล้ว
พออยู่บ่เนาะ
พอ
เพิ่นสิเอาอยู่บ่100,000นี่
เออ
100,000นี้โอ้แห่งกินบ่เบิดจักเทื่อ บ่เบิดจักเทื่อ
<laughs>
เออ
เอาพี่น้องเนาะถามมาหยอกกันพี่น้องเนาะยัง
หยอกกันแซวกันครับ
บ่เคยมาเป็นเทื่อแรกเนาะ กำลังเฮ็ดหยังซะอันนี้คือคนหลายแท้
บ่เคยผ่านไปผ่านมาบ่แถวนี้ คิดว่าเคยผ่านอยู่บ่
ก็โอ้รอบหลายปีแล้วที่ว่าบ่ได้เข้ามาทางนี้น่ะ
แต่ว่าเคยผ่านอยู่
แต่
เพิ่นกำลัง นั่นแหละกำลังสิแทะดินแน่ดิน
โอ้ กำลังสิซื้อดินให้ทางอันอ้ายเพิ่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เออ
ไปซื้อดินแหละเพราะว่าที่แรกก็ว่าสิปลูกเรือน พอบัดนี้บัด ปลูกบ่ได้แล้วดินมันยังเป็นของเขาหั้นนะ
อ๋อตรงนี้
เพิ่นให้ซื้อดินก่อน
อ๋อแล้วราคาเท่าใด
ยังบ่รู้สิรู้มื้อนี้แต่ว่าราคาที่ว่าชัดเจนก็คือมื้อนี้
อ๋อ
แต่เพิ่นว่า เว้าไว้คร่าวๆว่า100,000 100,000นี่ก็บ่รู้ตัวหน้าทางเข้ามาพี่บ่หรือว่า ตอนละแสนเพิ่นว่า
อ๋อตอนละแสนเลย
เฮ้ยอันนั้นบ่เจ้าของที่แล้วนะ
อะไรแม่นเบิดนั่น
โอ้
อ๋อคือเพิ่นกำลังตอกหมายไว้บ่
ว่าเราสิให้ตัวนี้บ่
เบิ่งเปิดไปเบิ่งก่อนเด้อ
เราใช้ตัวนี้ไปแล้วซื้อ
อืมอืมๆไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่แน่บ่แทน
ฮะ
เจ้าของเพื่อนเราเห็นแต่ตา
ไป
นี่ บ่แม่น
อืม มาก็ถูกช่วงเพิ่น กำลัง อ่า ดำเนินการเรื่องซื้อดินซื้อดอนพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่เฮือนชานเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยจนสิ หักจนสิล่มเนาะ อืม อือๆ เอาพี่น้องเนาะก่อนอื่นเดี๋ยว สิขึ้นไปทักทายสบายดีทางอัน เพิ่นก่อนเนาะ โอ้ตอนนี้เพิ่นกำลังอัน คุยกันเรื่องดินเรื่องรอนพี่น้องเอ๋ยเนาะ ก็ยินดีนำเพิ่นเดี๋ยวเราขึ้นไปถามไถ่เพิ่นก่อน เนาะ ไปขออนุญาตขึ้นเด้อ โอ้โอ้คันไดคันได <laughs> ฮักนี่บ่แฮงเด้เนาะ <laughs> โต้พี่น้องเอ๋ย เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงเฮือนถึงซานเพิ่น ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นจักเป็นแนวใดเนาะ โต้เฮ็ดหยังอยู่เด้อันนี้เนาะ สบายดีเด้อ
สวัสดีไหม
<laughs>
สวัสดี
โดย ลูกสาวเจ้าบ่นี่
แม่น
โอ้มีลูกจักคนอันนี้
จ้า
ขออนุญาตใส่ไมค์ก่อน โอ้ มีลูกสามคนบ่
แม่น
โอ้ผู้นี้ ผู้ที่สองบ่
พี่สอง
ผู้ที่สามได้อยู่ไส
นี่เด้
ฮะ
นี่เด้
สองคนบ่เจ้าว่าน่ะ
แม่น
เออข้อยได้ยินว่าสาม บอกเลขข้อยไปจักไอ้ <laughs>
<laughs> ตายเทื่อนึง
อ๋อ
ผู้ชายตาย ลูกกก
อ๋อเสียผู้หนึ่ง
แม่น
อืม กำลังเอาลูกให้นมอยู่พี่น้องเอ๋ยเนาะ นี่คือ เรือนชานหม้องอยู่หม้องเซาเจ้าเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ๋ยเนาะ ขี้กระพุงขี้กระไฟก็อยู่นี่อันนี้เนาะ
แม่น
เจ้าชื่อว่าจั่งใดเกาะ
นางร้อย
หึ
นางร้อย
นางลอย
แม่น
อ๋ออายุจักปีอะเจ้า
สาม
13
13 ปี
13เนาะ
แม่น
บัด ลูกผัวเจ้าเด้ซะ
ผัว 15
ฮะ
15
ผัว15
แม่น
แม่นบ่จำผิดบ่จัก
แม่น บ่ได้ผิด
เจ้าน่ะ13
13
ผัวน่ะ15
โดย
เอ้าบ่ได้แม่นคือเขาเจ้าเว้าว่า50บ่บ่แม่นบ่
บ่แม่น
พี่น้องเอ๋ยเนาะ เมีย13ผัว15ว่าซั่นเนาะแต่ว่าเห็น ในหลายๆคลิปเพิ่นก็ว่าผัว50ปีว่าซั่นเนาะ บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อยู่นำกันจักปีแหละ
ข้อยลืมจำบ่ได้
จำบ่ได้แหละเนาะ
แม่น
<laughs> เออ
ผัวหั้นบ่ได้ลืมข้อยนี่ลืม
อา
จำบ่ได้
โดย อืมๆๆเจ้าคือผู้น้อยแท้
น้อยเฮ้ย
อืม
บ่ได้ง่าย
แม่มีพี่น้องจักคนน่ะนี่เจ้าเอื้อยอ้ายน้องจักคน
เอื้อยน้องหั้น13คน
อ๋อ13คนพู้
แม่น
โอ้ อ้ายน้อง13คน แต่ว่าต่างคนต่างมีครอบครัวไปบ่
บ่มี
เอ้า อ๋อแต่ละคนยังบ่ทันได้มีครอบครัว เพิ่นไปไสซะซุมื้อนี้
อยู่เรือนหั้นแหล้วออกมา
อืม อืม อือๆๆอ๋อๆทางอันนี้บ่ผัวเจ้า โอ้โดยๆสบายดีเด้ออ้ายเด้อ
แม่น <laughs>
สบายดีสบายดี
โดย <laughs> โต มื้อนี้ถือว่า ได้รับโชคใหญ่เด้มื้อนี้เนาะ
โดยโดย
แม่นบ่อ้าย
โดย
โอ้ได้รับโชคใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นซื้อดินให้บ่
โดย
โอ้เป็นเท่าใดแล้วคุ้มราคารู้แล้วบ่
50,000เพิ่นว่า
50,000บ่
โดย
เบิ่นปกติ
อ๋อ
ยังเขายังแทกอยู่
ยังคุยกันอยู่เนาะ
โดย
เออๆๆๆจักปีแล้วลูกสาวนี่
5 ปี
ชื่อหยังอะ
วันเพ็ง
หือ
วันเพ็ง
วันเพ็ง
บันเพลงผู้น้อยนี่เด้
โดย
บุญมีอันนี้
บุญมี
อ๋อบุญมี
โดย
แม่น
ได้จักเดือนแล้วผู้นี่
สาม
3 เดือนก็ได้ 3 เดือนนี่
โดย โดย
อ๋อ เออ เพิ่นเว้าหยังก่อกินนี่
ว่าไปเงี้ยว
อ๋อ <laughs>
เอาไว้เด้อใช้กุญแจเด้อ
เออเอาพี่น้องเดี๋ยวเราจั่งถามไถ่เพิ่นต่ออีกจักหน่อยก่อนเนาะเพราะว่าก็ทางบ่แสนมาเป็นเทื่อแรกเนาะก็ยังบ่ทันได้รู้
แม่ โดย
หยังพี่น้องเอ๋ยก็ถามไถ่ทางเพิ่นก่อนเนาะ อืมๆๆ เอ้าอันที่ว่าดินที่ว่าปลูกเรือนอยู่ตอนนี้เป็นดินไผซั้นเนาะ
ดินพอเซิม
ดินอีกเจ้าหนึ่งแม่นบ่
แม่
แล้วเจ้ามาอยู่นี้
แม่
เรือนนี่เด้จ้ะเรือนไผ
นี่เฮือนมูลเฮือนไม้
อ๋อ แต่บัดนี้พี่น้องน่ะเพิ่นก็ไปมีครอบครัวของเพิ่นเองเบิดเลยแม่นบ่ไป
มีครอบครัวแล้ว
อ่า
มีหมด
อ่า
ครอบครัว
เดี๋ยวแต่เจ้าหั้นอยู่นี้บัดนี้
แม่
อ๋ออ๋อๆๆ อาคือไห้แท้เฮ้ย <laughs>
เถอะโอ้
ไปกินนมบ่จัก
บ่อยากกินนะ
อืมอือๆๆ
ให้ซื่อๆ
เออให้แม่อุ้มบ่
แม่
อา ถือว่าโชคใหญ่เติบแล้วมื้อนี้เนาะ
แม่น
มาก็เข้ามาครั้งแรกก็ได้รับข่าวดีทางผู้ใหญ่
โดย
ทางใดเพิ่นสิซื้อให้เจ้า ทางบ่าวหยัง
ช่างนะ
ฮะ
<laughs> ข้อยบ่รู้
บ่ค่อยจื่อชื่อเพิ่นบ่
บ่จื่อ
เออเอาถามทางอ้ายเพิ่นพี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เออพี่น้องเอ้ย เนาะนั่งใกล้ๆกันอยู่อ้าย <laughs> เออมาเป็นเทื่อแรกว่าซั่นกะ
โดย
เอออันนี้อยู่บ้านหยังก็อ้าย
ทำพระ
ท่าพระ
โดย
เอาไม้ให้เพิ่นกันนะ อืม อันนี้แม่นอยู่บ้านถ้ำพระเนาะ
โดย
เมืองชนแม่นบ่
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
เมืองชน
บ่
เอายังอยู่เขตเมืองจำพรอยู่
เนี่ยโดย
เมืองชนนี่เราต้องขึ้นไปอีกบ่ไป
เมืองชนไปพู
กายแล้วบ่
กายแล้ว
เรากายมาแล้วเนาะ
โดย
แต่ว่าเขตนี้มันโหดมาทางนี้เนาะ
โดย
อืมยังอยู่เขตเมืองจำพรอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจตะนะกันเจตะนะ โดย
เออๆๆเมื่อกี้นี่ข้อยถามทางน้องเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นอายุ13ปี
นั่นเนาะอีกนะเอ็ม
อ่า
ได้ผัวเจ้าอายุเท่าใดวะเลาว่า15ปีแล้ว
<laughs>
<laughs> แม่นอยู่บ่อ้าย
อายุ22ปี
เมียนี่ใด
โดย
ตอนนี้ใด
โดย
ปัจจุบันนี่คือ
โดย
22ปี
โดย
บัดทางอ้ายเด้
50
50แล้ว
โดย
เออ แต่ว่าแรกๆน่ะ เพิ่นน่ะ12ปีบ่หรือว่าจั่งใดแต่อยู่นำกันจักปีแล้วนี่น่ะ
แม่ ไปอยู่ที่หัน10ปีแล้ว
แต่ว่าอันที่ว่า มาแบบว่าใช้ชีวิตอยู่นำกันนี่อันตั้งแต่เพิ่นจักปี
12
ตั้งแต่12ปีบ่
โดย
อ๋อตั้งแต่
เอากันแต่12ปี
โอ้เอากันแต่ 12 ปีจน
มาอยู่พี่หัน10 ปี
ปัจจุบันนี้ก็ฮอด24ปีแล้วเนาะ
โดย22
เออ22ปีเนาะ
โดยโดยโดย
เออๆๆๆเราจำผิดซะเนาะ
โดย
<laughs> เออไปพบพ้อกันแบบใดซะ
ไปงานดอง
อืม แต่ก่อนอ้ายก็บ่ได้มีครอบครัวมาก่อนบ่
บ่
บ่ได้เคยมีบ่
บ่
เออ
เอาเมียซ้ำเฒ่า
อืมๆแต่ก่อนก็อยู่มาเป็นโสดมาหลายปีคือกันเนาะ
โดย
เออๆๆมีลูกอยู่สองคน
สาม
สาม
เสียผู้หนึ่งต่อ
อ๋อ
นางบุญเพ็ง
ต่อผู้นี้เอ๊ยก่อนผู้นี้บ่
บ่อันนี้เอื้อยเป็นผู้กก
ผู้นี้เอื้อยแล้วก็ผู้กลางอีก
โดย
อ๋อ อ๋อๆ
จนอายุก่อนจนอายุเลือก
เออพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
ผู้หญิงเบิดสองเลย
โดยผู้ที่สามผู้ที่สาม
หมายผู้หญิงเนาะ
ผู้ที่สาม
ผู้หญิงเบิดเลย
โดยผู้เสียผู้ที่อันน่ะผู้ที่สอง
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็ผู้หญิงคือกันบ่เพิ่นน่ะ
ผู้ชายผู้ชาย
อ๋อบ่ได้ลูกผู้ชายแบบผู้นั้นซ้ำเนาะ
โดย โดย
<chuckles> อืมๆๆ
แต่
อา
เอาติเอาติ
อา เอาซะเนาะถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่า ดีใจนำเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซื้อดินซื้อดอนให้เนาะ
โดยโดย
มีหยังแหน่เพิ่นช่วยเบื้องต้นหลัง นำ
เอา
แรก
ผ้าห่ม
อ๋อเป็นเสาผ้าห่มเนาะ
แล้วก็ โดย
อืม เสาผ้าห่มผ้าแพรเนาะ
โดยเขา
คงอยู่คงกินนั่นแหละเนาะ
โดย
เบื้องต้นก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามาแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
อืมๆๆๆ
แต่ยังกัดดินอีกบัดนี้
อืมบัดนี้สิ ซื้อดินบัดนี้เนาะ
โดย
ดินเป็นจั่งใดลองเว้าสู่ฟังอยู่คือได้ซื้อใหม่ คือได้ซื้อ
ดิน ดินเขาเจ้าเขา ดินเขา
อื
มาอยู่
ม อ้ายน่ะมาอยู่นี้
โดย
บัดนี้น่ะ ถ้าเพิ่นสิเฮ็ดเรือนให้ก็ต้องซื้อดินไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
อ๋อ อืมๆนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ สรุปราคาแล้วบ่ได้
สรุปแล้ว หามือ
50,000เนาะ
โดย
โอ้ อ๋อๆๆ50,000พี่น้องเนาะแม่นบ่เพิ่นตอบมาจักเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดน่ะ
หลักคิดหลักหัว
แล้วรู้บ่
โดย
อ๋ออ๋อๆๆ อืม ถือว่าพากันอยู่นี่มานี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
โดย40ปลายปี50ปลายปีแหละ
เฮ็ด อ้ายเฮ็ดหยังจ้ะปัจจุบันนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังซุมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง
อ๋อ อ้าวบัดลูกเต้าลูกเมียพากันอยู่กันกินแนวใดจ้ะบ่ได้เฮ็ดเวียกหยัง
แต่ตะมิดบ่
โดย
ไปเฮ็ดถอกเฮ็ดทานนี่แหละ เผาถ่าน
อ๋อ แต่ก่อนน่ะก็เฮ็ดเวียกอยู่ปกติอยู่แม่นบ่
โดยเฮ็ด
ช่วงนี้น่ะบ่ได้เฮ็ดช่วงนี้น่ะ
โดย
อืมเพราะว่าช่วงนี้ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาเนาะ
โดยโดยโดย
เพิ่นช่วยก็เลยหยุดก่อนแม่นบ่ล่ะ
หยุดก่อน
ก็คือว่าแล้วภารกิจอยู่นำเรือนนำชานก็คือสิ ไปคือเก่าแล้ววะเนาะเวียกงาน <chuckles> อาๆๆๆแนวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืม เอาพี่น้องทางบ่แซนเข้ามามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังเข้ามา ถึงจะว่าเพิ่นซื้อดินซื้อดอนก็ยินดีนำเด้ออ้ายเด้อ
โดยโดยโดย
ยังบ่เคยเข้ามาจักเทื่อเข้ามาเยี่ยมมายามถามไถ่เบิ่งเนาะ
โดย โดย
เออๆๆหลายคนเข้ามาเนาะ
โดย
อืม เพิ่นกำลังดำเนินการเพิ่นให้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจักหน่อยเราจะพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งเนาะ
โดย
ฝนตกฝนรินก็รั่วได้เฮือนชานนี่เนาะ
โดย
โต พี่น้องเอ้ยไอ้สังกะสี มาใช้สายนี่
สังกะสีอ้าย
บ่แม่นของอ้ายเองบ่
ของอ้าย
เพิ่นเอามาฝากไว้บ่
โดยโดย
อ๋อ อันนี้บ้านนี่คือบ้านอ้ายเองเลยแม่นบ่
โดย
เมียเด้บ้านไหนเมีย
เมียก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ
อ๋อคนในบ้านเองแม่นบ่
โดย
อ๋อ <laughs> เอาใส่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจั่งโอ้ลมกันต่อเพราะว่ายังบ่ทันกลับง่ายดอกเดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง ดินดอนนำเพิ่นก่อนเด้อ
โดยโดย
ยังสิ เยี่ยมยามใหม่ก่อนจั่งสิเข้ามาขึ้นมาใหม่ดอกพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้เมือตอนนี้เนาะ ยินดีนำอ้ายเพิ่นหลายๆที่ว่ามีดินมีดอนซื้อกระต้มขนมมาอยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้เอาออกมาเดี๋ยวสิเอามาต้อน น้องๆเพิ่นอยู่ <laughs> มาเดี๋ยวเราไปเบิ่ง นำเพิ่นก่อนเนาะ ย้านแต่โลมมันแล่นไปเนาะ เอาลูกสาวขึ้นก่อนนี่ บอก น้องน้ำก็อยู่บ่ นอนของไรซะนี่
นอนที่
เอามานี่นี่ซะ
นี่กันน้องน้องร้อย
อ๋อหม้องนอนเพิ่นต่างหากบ่
โดย
อ๋อ น้องดอยนอนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยเพิ่นพากันบัดเทกแล้วล่ะบ่เนาะ อันนี้คือเฮือนชานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะจน เซเบิดแหละเนาะเฮือนเพิ่นก็ <laughs> สิล่มเลยเนาะสบายดี ข้อยสิปะมือบ่ได้ตกข้างในได้จักหน่อยนี่ <laughs> โอ้ยันแต่ขันหักกันเด้นี่พวกแกนี่โอ้เนาะ <laughs> ตึ๊บ เสาเพิ่นก็มีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะนี่เสาเพิ่นนี่เพิ่นก็สิ เฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้แล้วเบิ่งนี่เนาะ โต เสาเพิ่นก็มีแต่ ต้นลำน้อยๆค้ำเอาบ่ง่ายๆพี่น้องเอ้ย
พออยู่บัดนี้เนาะ
<laughs> โต กำลังพากันซ่อมแซมรั้วบ่ สบายดีเด้อพ่อเด้อ <laughs> กำลังพากันซ่อมแซมรั้ววัดแทกเรียบร้อยแล้วบ่ที่อยู่ทางใด
บัดเรียบร้อยเลยบ่เสีย
วัดเรียบร้อยแล้วบ่
ค่าเจหัวหั่น
ฮอดไสน่ะ
เจหัวฮอดนั่นน่ะสาวซานดาว
แต่ว่าพื้นที่นี้ก็ยังแม่นคือเก่าแม่นบ่ โอ้
แต่กันนี้เด้มันก็อยู่ไป ค่านี้นี่
แล้วก็ลักเสียมนี่มานี่เด้
โอ้ แต่ว่าวัดแทกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อ๋อ ก็คักแล้วใช่พี่น้องเอ้ย
ว่าเฮ็ดไปว่าซั่นพี่น้อง
อืม <laughs> เอาดีใจนำอ้ายเพิ่นเนาะได้ที่ใหม่แล้วบาดนี้ แต่ก่อนนี่เพิ่นที่ไผอันนี้น่ะที่ของพ่อบ่หรือว่าใด
เออของคอยแล้ว
เออแต่เพิ่นมาอยู่นี้เนาะอันเรือนเด้ซะ เรือนที่เพิ่นอยู่นี่เด้ซะ
เฮือนนี่ก็เฮือนว่า
อืม
ก็อยู่
อยู่ไปซะ
ดินคอย
แต่ว่าดินพอเนาะ แต่ว่าเรือนก็เป็นเรือนเพิ่นมาปลูกมาสร้างอยู่เนาะ อาๆหลายปีแล้วเดะนี่เนาะเซบ่แหละ <laughs> อา ไปซั้นพี่น้องเอ้ยเนาะทางเราก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ส่ำก่อนมีแต่ติดตามเบิ่งนำกันใหม่เนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อไปบัดนี้หลังจากที่ว่า ซื้อดินซื้อดอนเป็นที่เรียบร้อยก็เบิ่งนำกันไปพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหยัง มีข่าวหยังแหน่ต่อไปเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็ยินดีนำที่ว่า สิได้ ได้ซานมีหม้องอยู่หม้องเซาของเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวลำลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนเนาะสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเอ้ย